สามสิบกลีบนี่เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะ ไปยำก็แซ่บ ก้อยก็แซ่บ ใส่ลาบก็แซ่บเนาะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแฮ่งแซ่บ ชะอมอวบกรอบจ้ะ สวัสดีจ้า วันนี้สาวลืมชวนเพื่อนๆกินตำสามสิบกลีบหรือว่าตำสไบนางเนาะจ้า สีสันจัดจ้านแซ่บนัวจ้า ผักเฮามื้อนี้มีชะอมถั่วพูมะเขือมะระขี้นกผักบุ้งนาจ้ะ มื้อนี้กินกับข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ ติบน้อยๆเฮา ฮ้อนแท้ๆเลยจ้ะ ควันหุยๆ ข้าวเหนียวก็เหนียวสมชื่อเด้อมื้อนี้ แซ่บๆนำกันจ้ะ อืม ชะอมอวบกรอบจ้ะ ชิ้นใหญ่คัก สามสิบกีบนี่เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะ ไปยำก็แซ่บ ก้อยก็แซ่บ ใส่ลาบก็แซ่บเนาะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแฮ่งแซ่บ มะเขือแก่ น้ำไหลขนาดล้นทิ่มครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะ ชะอมที่สาวเลยกินนี่บ่มีน้ำด้วยจ้ะ ก็เลยกินง่าย ส้มตำเผ็ดๆข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้ะ สุดยอดเข้ากันคัก อืม ส้มตำถ้าอยากกินแซ่บอย่าหวงเครื่องจ้ะ เราเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะ ใส่เครื่องจัดเต็มไปโลด เผ็ดแซ่บนัวคักจ้ะ เผ็ดปานใดก็บ่กินน้ำเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้ากินน้ำแฮ่งเผ็ด กินยามอิ่มเทื่อเดียวจ้ะ กินน้ำก็สิอิ่ม ส้มตำบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า